เราเคยแบบมีนัดนัดกันแบบว่าใช้ใบเดียวกันมีไหม
ไม่เคยนะแต่จะบังเอิญบ่อยมากมีวันหนึ่งที่ต้องไปพิษณุโลกพอขึ้นรถปุ๊บสิ่งแรกที่แบบตกใจคือใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเหมือนกันกางเกงยีนเหมือนกันรองเท้ากุชชี่เหมือนกันแล้วก็สะพายกระเป๋าใบนี้แต่แค่คนละสีเหมือนกันหมดเลยจนเราแบบเอาแล้วแฟนคลับต้องหาว่าเรานัดกันแน่แต่จริงๆก็คือบังเอิญมากไม่ได้นัด
เออ อืม อืม เออ มันคือเรื่องของบุพเพคู่จิ้นเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ เรื่องการแต่งตัว <laughs> เข้าใจใช่ไหมใบนี้ดีกว่าอุ้ยหนักมา
เพิ่งใช้เมื่อวานวันแรกค่ะ
ก ฮะ
อันนี้แฟนคลับซื้อให้
ทัน เหรอ
ไม่ซื้อเองเลย
อะไรเยอะแยะเนี่ยมันพองขนาดเนี้ย
พยายามยัดทุกอย่างที่ที่ว้าย
เออทานโทษนะสลากกินแบ่งรัฐบาลเกือบสิบใบ
แฟนคลับก็ซื้อให้นะ
จริงปะเนี่ย
จริงแฟนคลับซื้อให้หมดเลยเคยถูก
เหรอแฟนคลับซื้อให้เนี่ยเหรอ
ใช่
ดูพังตู้เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าดูคลิปอื่นๆของช่อง One Playground ได้ตรงนี้เลยค่ะ นะคะ